ดีครับ นี่คือ Kuhaku Gaming เราจะมา cast เกม League of Legends วันนี้ก็คือ Riven vs Kayle Top Lane กันนะครับ โหมด rank ของ Save NA นะครับ ก็นี่ก็คือตัวเราเองแหละ ว่าเรามีเวลาว่างเราก็อยากจะ เล่นเพื่อที่จะได้ เก่งขึ้นนั่นแหละ โอเค ไปเลย Riven มาแรกๆเราต้องสำรวจทางครับ เอาแบบว่าสำรวจทาง ถ้าเราสามารถไปตี ตัวของศัตรูได้ โดยที่เขาไม่เห็นก็จะสบาย นั่นไง top lane ของศัตรูตีเลย ตีเลย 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 นั่น แค่นี้เราก็ ทำอะไรได้อยู่ แต่ว่ามันดูจากเวลาแล้วมันน่าจะกลับไปทันนะ กลับไปแล้วกลับมา โอเค ช่างมัน ไปฟาร์มเลย โอเค ฟาร์ม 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 ฟาร์มดิ ไป เดี๋ยว3แล้วฟาร์มแค่12โอ้โห แย่มาก นี่ อย่านะ เฮ้ย mana มันใกล้หมดแล้ว mana หมดเหรอ mana หมดเหรอ mana หมด นี่เอา มัน heal ว่ะ ไม่ใช่ heal เขาเรียก skill heal มัน เฮ้ย เฮ้ย อย่าบอกนะ ขอบใจมากเลยซินเซา โอ้โห อันนี้แหละป่าที่ฉลาด รู้ว่า ได นี่มาแล้ว นี่เหรอ ซินเซามาแก๊งอ่ะ อ๋อ ไม่ตาย โอ้โห อมตะชั่วคราว ยากยังเมื่อกี้ นั่นนั่นนั่น มากันละ มา ตายซะ จบเคล จบเคล นี่ นี่ โอ้โห ไม่ตายกันละ โอ้ย แล้วตอนไหนจะฆ่ามันได้วันนี้มันหนีได้ตลอดเนี่ย เฮ้ย ซินเซาอีกแล้ว ซินเซาอีกแล้ว ดูดิ ฮึกฮึก โอ้โห ซินเซา ดีมากเลย ไม่ทำให้ ความพยายามเราเสียเปล่า ขอบใจมากนะซินเซา โอ้โห ไปกัน ไป เลนกลางก็ รู้สึกว่าจะเฮ้ยมาบวกแล้วบวกเอ้ยไม่ไหวไม่ไหวมันมี ulti เอ้ย แฟดนี้ ulti เรามาแล้ว ulti เรามาแล้ว3 วิ อ้าวอ้าวมูมาทำไม มูเหรอมาดิ2-1เหรอ กลัวที่ไหน2-1กลัวเหรอ2-1โอ้โห double kill โอ้โห มา จะฆ่ามันยังไงโอ้นั่นไงลิซันดา มาลิซันดาลิซันดรา ดูดิดูดิ จะหนีไปไหนเคล ดีมากเลย มา ไอ้มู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 เหรออ้าวอ้าวอ้าวมูมูอย่านะอย่า คือแฟดตามไม่มูมูสตัน มูมูสตัน ไปดากอน2-5ไปเลยป่ะ2-4นี่ป่ะ2-4ก็ บวกเข้าไปเลยเราคือ Riven นั่นไงซินซองมาช่วยแล้ว ฆ่าได้2แล้วเอาดากอนต่อ ครับ อ๋อ ไม่ต้องช่วยก็ได้ ได้ assist เหมือนเดิม นี่อะไรวะเอ็ดเรียวยิงเมื่อกี้ โอเค วัด มูมูอีกมูมูอีกแล้ว มูมูอีกแล้วเหรอมูมูอีกแล้วเหรอ มูมูอีกแล้วมูมูอีกแล้วมูอ๋อ ฆ่าไม่ตายเลยมีอันติ เฮ้ยเจ้าบ้า ตายเลยมา บารอนเลยเมื่อกี้เห็นคนอยู่เลนล่างเราต้องบารอน เอาหมูกำลังมา ยิงบารอนต่อเลย เราจัดการมูมูเอง โอ้ดีนะที่มันไม่ได้เมื่อกี้ ปะ double kill อีก เอาทำไม ฮุกติดเราอะเฮ้ยเคลเคลเคลเลือดเต็ม ไอ้เหี้ยเคลเหรอ เคล ฟาร์มต่อ อ้าว อะไรวะตายกันหมด <laughs> ได้ assist หนึ่งด้วย โอ้โห กลับดีกว่า เฮ้ย อ้าว อ้าว ไม่ให้กลับ อะไร อะไร นะ เจ้าเทรส เทรสเหรอ support อย่าทำเป็นซ่า support อย่าทำเป็นซ่าครับ ไม่ใช่ carry อย่ามาทำเป็นซ่า เฮ้ย อ้าว โอเค มา gank ต่อ โอ้ย ฟาร์มเยอะว่ะ เกมนี้ อ้าว เฮียเอ้ย แล้วซันด้าไม่เข้ามา มา เราขอเองเอ้ย โอเค รู้สึกว่า ดันต่อเลย น่าจะจบเกมได้ปะ เฮ้ย เฮ้ย ซินเซา มึงทำอะไรวะ ซินเซา อ้าว ซินเซาไม่ตาย กูเป็นคนตายแทน โอ้ เอส ตายหมดละ เอ้ย ดีมาก GG จบแล้วครับ นี่คือ Kuhaku Gaming Kuhaku Gaming อยากจะขอบคุณแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ